หลังจาก หลังจากออกจากอ่า วัดนะคะ วัด พระทิพเนตรนะคะ เราก็จะ มาหาอะไรทานอยู่ที่ร้านนิติ นิ นิกิต้านะคะนิกิต้าหน้าหาดราไวย์นะคะ นี่เด้อทุกคน นิกิต้าหน้าหาดราไวย์ นิกิต้าหน้าหาดราไวย์ แถวนี้เนาะภูมิสีหน้า เขาจะแบบว่า
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
เมนูอะไรมั่งเอ่ย มีอะไรมั่งอ่ะบัว ได้ feel บรรยากาศทะเลแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่ว่าออกมาจากอ่า อันนั้นเคลื่อนมาอย่างนะ สถานที่ ที่เราไปอ่ะ สถานที่ประดิษฐานนะองค์พระ ศิวลีไหมอ๋อไม่ใช่องค์ศิวลีที่ไหนล่ะเออพระพิฆเนศโอ้ย อีบนก็ว่าไปเนาะ อ่าทีนี้ก็มานั่งกินลมชมวิวนะคะกินข้าวอยู่ชาย ริมเลตรงนี้เลยนะหาดราไวย์ค่ะทุกคน หาดราไวย์แล้วก็ตรงนี้ร้านอาหาร อ่าติกิต้านะคะติกิต้าร้านใหญ่มากนะคะวิวได้ ใต้ต้นมะขามใหญ่ไหมพี่น้องปื๊ดต้นมะขามจะได้โคตรพ่อโคตรแม่ต้นมะขามว่าแม่นติ ว่าแม่นจะเป็นห้าร้อยปีแล้วบ่ดูต้นมะขามสิอย่างเบ้อเลยว่ะ เออ ก็มากันสามคนนะคะ มากันสามคนพี่น้องน้องบัวก็ เข้าห้องน้ำอยู่ก็เราออเดอร์อาหารเรียบร้อยแล้วนะคะรอให้ เขามาเสิร์ฟ ได้กินข้าวเสร็จก็ว่าจะไปแหลมพงเทพต่อสักหน่อยนึงนะคะแต่ก็คงไม่ได้ รอจนกว่าพระอาทิตย์ตกน้ำนะคะเพราะว่าน้องบัวมีธุระนะคะต้องกลับไปดูแล take care พ่อใหญ่ฝรั่งอีกหกโมงเย็นนะคะเขาต้องกลับ ให้ถึงป่าตองก่อนหกโมงเย็นนะคะทุกคนมันก็เลยแบบว่าอ่า มันได้มาไหนๆมาถึงราไวย์แล้วเนาะก็เลยจะอยู่ ก็เอาเอาเอาเป็นว่าไปเก็บไปเก็บภาพอ่าที่แหลมพงเทพด้วยแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ไม่ได้อ่า feel ตรงที่ว่าพระอาทิตย์ตกน้ำพระอาทิตย์ตกทะเลนะพี่น้องแต่ก็มาแล้วก็อ่ะถือโอกาสไปก่อนนะคะไปถ่ายมุมนู่นนี่นั่น เออแหลมพงเทพมันไฟไหม้นี่หว่าเมื่อนั้น อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวบทจะถ่ายให้เบิ่งนะคะว่าอ่า ฝั่งริมเลหรือว่าชายหาดของราไวย์มันก็หาดมันก็ใหญ่ยาวกว้างนะคะทุกคนใหญ่ยาวกว้างอยู่นะก็เกือบจะพอๆกันกับ อาหาดป่าตองแต่ว่าลักษณะของหาดมันไม่เหมือนกันนะคะอันนี้หาดมันจะดูเหมือนว่ามันจะชันๆแล้วก็มีโขดหินมีอะไรประมาณนั้นอ่าคล้ายๆกับ คล้ายๆกับโขดหินอ่าของ กะหลิมนะคะประมาณนั้นเลย ก็จะมีเป็นบางบางส่วนที่มันเป็นอ่าเนินหาดทรายเนี่ยแม่ทุกคนเดี๋ยวยายบลจะอ่ากลับกล้องให้ดูนะคะว่าด้านหลังมันเป็นยังไงนะคะสำหรับหาดราไวย์เนาะก็สวยอยู่นะโอเคอยู่ นะคะใช่แถวแถวเนี่ยชายริมฝั่งเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น จะเป็นร้านอาหารนะคะ เป็นร้านอาหารยาวแบบยาวยาวยาวไปเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยจะยาวเหยียดไปนู่นไปถึงฝั่งนู้นเลยนะคะ ลมก็จะแห้งนะคะ ลมก็จะแรงมากนี่ถ้าเป็นยามคืนเขาก็จะมีไฟมีอะไรให้แบบว่าก็ได้ได้ feel อ่ะ เห็นไหมร้านนั้นก็แต่งสวยสวยมากสวยมากเลยร้านตรงนั้นนะแล้วก็จะเป็นสะพานนะคะ ตรงนี้สะพานตอนเย็นๆก็จะมีไฟส่องนะคะ ให้คนไปนั่งกินลมชมวิวหรือว่าไปเดินเล่นก็ได้นะคะ ก็จะเป็นจุด อ่านักท่องเที่ยวหรือว่าเรือใหญ่นะคะ ตรงนั้นเนาะจะเป็นจุดนักท่องเที่ยวหรือว่าเรือใหญ่เทียบท่านะคะสำหรับ อ่าสำหรับเรือใหญ่ที่เข้ามาเนาะก็จะไปจอดอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ไปจอดอยู่กลางกลางทะเลนะคะ แล้วก็จะมีสะพาน อันนี้จะเป็นตอม่อสะพานข้าม อ่าเดินออกจากเรือขึ้นฝั่งมานะคะ ก็แถวแถวนี้ก็จะเป็น จะเป็นร้านอาหารหมดเลยนะคะ ดูโขดหินเขานะคะ มันจะไม่เหมือน มันจะไม่เหมือนที่ป่าตองนะคะ ทุกคนมันจะมีอีกเนินหนึ่งตรงนู้นจะเป็นชายหาดดีอยู่นะคะตอนเนี้ย อันนี้คือหาดราไวย์เด้อทุกคน ทะเลหาดราไวย์นะคะ เบื้องต้นมะขามใหญ่ อ่า ต้นมะขามใหญ่ กูกี่ร้อยปีแล้วก็ไม่รู้นะคะนี่ แต่พูดถึงว่า อ่า พูดถึงว่าเนาะก็ ก็มีลูกค้านะคะ นักท่องเที่ยวมาเยอะเหมือนกันนะคะ ดูสินั่งกันเต็มหมดเลยทุกคนนะก็นั่งกันเต็มหมดเลย เนี่ยต้นมะขามใหญ่เนี่ยยามมันขึ้นก็จะมีไฟนะคะ เนี่ยเห็นไหมเป็นโคมๆเนี่ยคือโคมไฟเดี๋ยวทุกคน เออ ยาวไปนู่นก็จะเป็น ยาวไปนู่นก็จะเป็นไอ้นั่น เป็นอ่าพวกเรือหางยาว เรือหางยาวพวกชาวประมงเขาออกหาปลากลางคืนนะคะ ทุกคนนะที่พลจะซุ่มเข้ามาให้เบิ่งเนาะ จะเป็นเกาะอีกอันนึงนะคะอันนั้นเป็นเรือหางยาวนะคะ ทุกคน นี่พลซุ่มเข้ามาให้เบิ่ง นี่นะคะ ก็สวยงามอยู่ อ่า ก็จะมีปอมมีเขาเอิ้นว่าอย่างนะปอมปอมสำหรับอ่า เขาทำ ทำประมงนะแม่ทุกคนนะเขาจะปักธงปักธงเอาไว้นะแม่ โอ้ยยายบุญก็เสียว่าตกลงนี่เถอะเว้ยได้ไปโรงพยาบาลเพิ่นเด้อนี่ นะทะเลไอ สะพานนะคะสะพาน สวยอยู่นะ หาดราไวย์สวยอยู่นะ โอ้ยจากผู้ใดดอกติงนองติงแนงมาก กัดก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 ดวิดีโออ่ะ
กดแล้ว
เหรอโอเค อย่าทุกคนเห็นว่าโอ้ยอย่างได้ feel มากเลย ลมพัดกระโปรงวิวเวอร์เวอร์อยู่กี่ ถอดชุดนั้นออกเร็วมันยาวเองน้องบัวถ่ายกล้องไม่ ถ่ายกล้องให้แล้วไม่ไม่ไม่มองไม่เห็น แต่ทุกคนเขาสวยงามมากนะสวยงามมาก ต้นบักขามใหญ่นี่สวนแห้งหลาย แล้วก็อันโน้นอันโน้นเป็นต้นไทรต้นโพต้นไทรอย่างใหญ่เลย ยอดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนค่ะทุกคนกินข้าวกันเด้อ ไอ คลิปที่ไปงานวันเกิดน้องทิพย์เมื่อคืนนี่ยังมาหานี่เรียบร้อยอยู่ ก็ลงบ้างเป็นบางส่วน ออเดอร์แล้วตอนนี้ก็ได้เครื่องดื่มมานะคะอาหารยังไม่ได้ อืมพี่นั่งไม่ถูกทางว่ะถ้านั่ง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 ฝั่งน้องบัวน่ะจะเวลาถ่ายถ่ายอ่ามันจะ มันจะชัดนะแต่ถ้านั่งฝั่งนี้มันจะออกมัวมัวเด้ อืม ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะกินข้าวกันอันนี้เป็น โอ้ยน้ำนางเอก น้ำนางเอกยายบน มากันสามคนค่ะวันนี้
กันเด้อค่ะ ไม่รู้ เชื่อแบบ ไม่เคยคุยกันเลย มีค่ะ
ไม่รู้
ปีใหม่แล้วออกมาได้เลยเลย
อันนั้นไลฟ์อ่า น่าจะไลฟ์
อันใหม่อันใหม่
ออกมา
นู่นทะเล
รถมาแล้วไม่ก็เอามา
มาแล้วค่ะอาหารของเราวันนี้อาหารเที่ยงหรือว่าอาหารบ่ายโอ้ยอาหารเลี้ยงนั่นละโลด <laughs> พี่น้อง ปลากระพงนึ่งมะนาวนะคะส้มตำไทยแล้วก็ อ่าเนื้อย่างนะคะ นี่เลยข้าวสวยข้าว อ่าไรเบอรี่ หรือว่าข้าวกล้องนะคะทุกคน มากินข้าวน้ำกันเด้อบาทนี่ กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปต่อเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนทัวร์ไหนวันนี้ค่อยว่ากันอีกทีอร่อยไหมน้องบัว อืม มากินข้าวกันเด้อทุกคนกินข้าวกับบรรยากาศแบบสุดยอดสุดยอดนะคะริมเรนะคะลมลมพัดเย็นๆได้ได้ feel ของอ่ากลิ่นไอทะเลอ่ะทุกคนแต่ว่าเวลาไปฮอดบ้านนี่รับรองมันเหนียวแน่ <laughs> มันนี่บนบ่แม่น มันนี่บ่แม่นนั่นเด้บ่แม่นบ่แม่นจีสีเขียวสีนั่นเละบ่แม่นสีเหลือได้เขียวแล้วพี่น้องเขียวเลยล่ะอ่ะมามาบ่บ่หลายแย่ห้างกินข้าวน้ำกันบัดนี้ หิวแล้วมันบ่ายสองบ่ายสามแล้ว เดี๋ยวก็ได้เวลากลับบ้านแล้วอ่ะมาทุกคน มาทุกคนกินข้าวด้วยกัน ถอดเว่นนะทอง อ้าวข้าวก็โอเคอยู่นะเนี่ย นิ่มไหมหอมดีนะ ข้าวหอมป่ะ
สำหรับการน้ำมะนาวเป็นแบบนี้วะ
ทำไมอ่ะก็น้ำมะนาวเต็มอยู่
อืม
ปลานึ่งมะนาวมะนาวเต็มอยู่
ไม่ปานน้ำมะนาวตลาดจะมีผักแล้วก็จะมีนั่น
บัวสูตรใครก็สูตรมัน <laughs> สูตรใครก็สูตรมัน สูตรบัวนี่มันผ่าอยู่แต่มันผ่าหลังใช่ไหมผ่าหลัง มันไม่ได้บังมันไม่ได้บั้งกลาง ฮะ ตกใจหมด ว่ามาจากไหน เอ๊ะไปไหนแล้ว โอ้ตกในดินไปแล้ว สุดยอด เขาจัดดอกไม้สวยมากเลยนะ ถ้าจะหมดเยอะนั่นน่ะดอกไม้น่ะ ดอกไม้สดทั้งนั้นเลย อืม
ดอกไอ้กล้วยไม้กับดาวเรืองมันก็จะอยู่ได้หลายวันเลยนะ
ดาวเรืองอยู่ได้หลายวันแต่ดอกอย่างอื่นมันจะโดนแดดมันจะอยู่ไม่ได้
ถ้าเป็นดอกอย่างอื่นมันอยู่ไม่ได้
ไม่นี่แหละก็ต้องเปิดแอร์ตลอดมันก็อยู่ได้นาน
อยู่ข้างนอกอันที่ที่อยู่ข้างนอกนั้นเนาะอยู่ข้างนอกก็สวยนะแต่ว่ามันมันมันเป็นไอ้นั่นไงเป็นพวกเบญจมาศพวกเอก
เพราะว่า ถ้าเขาไม่ได้เปิดแอร์ใช่ไหมล่ะดอกไม้มันก็เดี๋ยวก็เหี่ยว
ส้มตำไม่ได้ใส่ปลาร้าทุกคนกินได้อยู่ อืม เอ้า ดูนกเป็ดน้ำเราก็นึกว่าตัวอะไร บัว นกเป็ดน้ำนั่นน่ะ เห็นไหม นะเอาเด้อนี่เด้อเนื้อเด้อ